สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจูอีกเช่นเคยนะคะที่ช่องPAKARANUMค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะจูก็จะมาเล่าถึงตำนานรักสุดทรหดสุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยค่ะทุกคนจนกลายมาเป็นตำนานเล่าขานจนถึงทุกวันนี้นะคะเมื่อหนุ่มสาวนะคะที่ต่างฐานะกันมาตกหลุมรักกันค่ะและเลือกที่จะใช้ความตายเป็นบทสรุปของเรื่องราวทุกอย่างหลายคนอาจจะเดากันได้แล้วว่าเฮ้ยอาจจะเรื่องนี้หรือเปล่านะคะและเรื่องที่จูจะนำมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือตำนานรักสะพานสารสินค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 52 ปีก่อนพ.ศ. 2516 ที่ชุมชนท่าฉัตรชัยจังหวัดภูเก็ตนะคะมีชายคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าดำหรือว่าโกดำแซ่ลิมอายุเนี่ย 23 ปีค่ะเป็นบุตรบุญธรรมของนายห้วนและนางงวดกี่แซ่ลิมไปถูกตาต้องใจกับสาวคนหนึ่งนะคะที่เป็นอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลยนั่นก็คือกิ๋วกาญจนาอายุ 19 ปีค่ะจุดเริ่มต้นของทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนจะสดใสเหมือนวัยรุ่นทั่วไปใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคของทั้งคู่นั่นก็คือการที่พวกเขานั้นมีฐานะแตกต่างเกินไปค่ะทางโกดำเนี่ยจะเป็นคนขับรถสองแถวนะคะคอยรับส่งลูกค้าระหว่างตำบลท่าไม้สะพานสารสินอำเภอเมืองภูเก็ตโกดำเนี่ยเขาก็จะหาเช้ากินค่ำเนาะบางทีเนี่ยก็ไปรับจ้างกรีดยางบ้างส่วนกิวนะคะเป็นสาวที่มาจากตระกูลฐานะดีค่ะเป็นนักศึกษาปกสปีที่ 2 วิทยาลัยครูหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในปัจจุบันนั่นเองค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต่างชอบพอกันค่ะมันก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยเหมือนกับคู่อื่นแหละมีการนัดเจอกันบ้างนัดไปเที่ยวกันบ้างนะคะและด้วยความที่โกดำเนี่ยเขาขับรถสองแถวเป็นประจำอยู่แล้วเนาะก็จะมีโอกาสขับรถไปส่งน้องกิ๋วอยู่เป็นประจำเนาะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่เจอกันทุกวันนะคะมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเนี่ยมันมากขึ้นทุกวันแหมทุกคนน้ำหยดลงหินทุกวันนะคะมีหรอหินจะนิ่งใช่ไหมล่ะแต่พอผ่านไปนับปีเนี่ยสุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องเผชิญหน้าความเป็นจริงค่ะทางบ้านของกิวเนี่ยจับได้ว่าทั้งคู่เนี่ยแอบมีสัมพันธ์กันค่ะพ่อของกิวคือโกรธมากเพราะเลี้ยงลูกสาวมาแบบไข่ในหินนึกภาพออกป่ะคือเป็น feel พ่อข่วงลูกสาวอะไรอย่างนั้นอะและต้องการให้กิวเนี่ยแต่งงานกับคนที่ มีฐานะเสมอกันไม่ใช่คนหาเช้ากินค่ำแบบโกดำ คือฟังคำนี้แล้วมันจุก เข้าใจปะซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ยื่นคำขาดเลยค่ะให้พวกเขาเนี่ยตัดความสัมพันธ์กันซะและพยายามหาวิธีกีดกันความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ คือก็มีการเล่าต่อกันมาเนาะว่าพ่อของกิ๋วเนี่ยมีนิสัยที่เผด็จการมากเนาะถึงขั้นกักขังและทุบตีกิ๋วเป็นการสั่งสอนเพื่อไม่ให้ไปเจอโกดำอีกก็เข้าใจในสมัยก่อนได้นะว่าแบบเหมือนสมัยก่อนอาจจะคิดว่าแบบการตีเป็นทางเลือกที่ดีเป็นทางออกที่ดีแหละแต่จริงๆมันไม่ใช่ทางเลือกหรือว่าทางออกที่ดีเสมอไปนะคะเราไม่สนับสนุนกันแบบว่าใช้ความรุนแรงเนาะยิ่งตอนที่พ่อจับได้ว่ากิ๋วเนี่ยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับโกดำเนี่ยถึงขั้นให้เลิกเรียนกันเลยทีเดียวและติดต่อมหาเศรษฐีที่มีฐานะคู่ควรให้แม้พ่อแม่จะกีดกันขนาดนั้นนะคะแต่ก็ไม่สามารถหยุดความรักที่ทั้งคู่เนี่ยมีให้ต่อกันได้เลยค่ะทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะหาทุกวิถีทางเลยนะคะ เพื่อที่จะให้บ้านของฝ่ายหญิงเนี่ยยอมรับจนสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านท่าฉัตรชัยเห็นความพยายามของทั้งคู่ค่ะก็ชวนเกลี้ยกล่อมให้พ่อของกิ๋วเนี่ยยอมรับโกดำเนี่ยในฐานะลูกเขยเถอะชาวบ้านพยายามจะช่วยพูดยังไงนะคะแต่พ่อของกิ๋วเนี่ยก็ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าลูกของเขาเนี่ยจะต้องแต่งงานกับคนที่ฐานะดีหรือว่าคนที่เหมาะสมเท่านั้นความรักที่ใกล้ถึงทางตันนะคะในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2516 ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจเลือกที่จะหนีออกจากท่าฉัตรชัยโกดำเนี่ยได้พากิ๋วหนีออกจากบ้านเพื่อที่จะไปอยู่บ้านญาติแต่พ่อของเธอเนี่ยดันรู้ข่าวซะก่อนนะคะก็เลยไปแจ้งตำรวจแล้วก็รีบพาตัวของกิ๋วเนี่ยกลับมาบ้านทั้งคู่เห็นท่าไม่ดีละก็เลยพากันหนีต่อค่ะไปที่บ้านพ่อแม่ของโกดำและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเศร้าใจมากๆค่ะทุกคนเพราะว่าการมาบ้านของโกดำครั้งนี้นะคะยิ่งตอกย้ำความรักที่เป็นไปไม่ได้ของทั้งคู่ค่ะพ่อแม่ของโกดำรู้สึกรังเกียจกิ๋วเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าไม่พอใจที่ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจหนีและทำให้เรื่องนี้มันวุ่นวายกันไปใหญ่นะคะโกดำและกิ๋วกลุ้มใจเป็นอย่างมากนะคะและด้วยความที่อายุของทั้งคู่เนี่ยมันยังไม่ได้มากพอเนาะพอเวลาที่เจอปัญหาอะไรแบบนี้ก็หวังที่จะพึ่งผู้ใหญ่แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้พวกเขาก็เลยเลือกที่จะสามารถทำด้วยตัวเองนั่นก็คือความตายนั่นเองค่ะทุกคนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2516 นะคะสุดท้ายเนี่ยความรักของทั้งคู่ก็มาถึงทางตันจนได้ค่ะความรักที่ยังไงก็ไม่สามารถสมหวังกันได้ในชาตินี้นะคะสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางไปที่สะพานสารสินและนำผ้าขาวม้าไปด้วยผืนหนึ่งค่ะจากนั้นเนี่ยก็นำผ้าขาวม้าเนี่ยมาผูกติดร่างทั้งคู่เอาไว้ด้วยกันค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าจะไม่มีอะไรมาพรากจากพวกเขาไปได้นะคะเมื่อผูกติดร่างไว้ด้วยกันแล้วเนี่ยพวกเขาก็ตัดสินใจก้าวสู่ราวสะพานและกระโดดลงสู่แม่น้ำค่ะเป็นอันปิดฉากความรักต่างชนชั้นต่างฐานะนะคะหนุ่มขับรถสองแถวและนักศึกษาสาวโกดำและกิ๋วค่ะหลังจากนั้นวันที่ 20 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกานะคะพ่อค้าที่ขายของอยู่เชิงสะพานสารสินเนี่ยโทรแจ้งตำรวจว่ามีหนุ่มสาวกอดกันสะพานก่อนจะโดดลงไปที่แม่น้ำค่ะทางตำรวจเนี่ยก็ออกค้นหานะคะแต่หายังไงก็ไม่พบค่ะทุกคนคาดว่าเป็นเพราะว่ากระแสน้ำนะคะที่ไหลเชี่ยวมากพาร่างทั้งคู่เนี่ยจมหายไปแล้วซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจนะคะก็พบว่าโกดำเนี่ยมีการเขียนจดหมายลาตายมีความว่าเราทั้งสองรักกันมากแม้เกิดความยุ่งยากคับอกคับใจเพราะถูกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายกีดกันความรัก จนความรักเนี่ยไม่มีหนทางไปจึงขอลาตายดีกว่าจะให้แยกจากกันค่ะ
ส่วนในวันเกิดเหตุเนี่ยโกดำเนี่ยเขาก็ใช้รถสองแถวที่เขาขับอยู่เป็นประจำเนี่ยขับออกจากท่าด้วยความรัก พร้อมกับมีกิ๋วเนี่ยนั่งอยู่ในรถค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางสะพานสารสินนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการไปสัมภาษณ์เพื่อนของโกดำค่ะ เพื่อนของโกดำเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าโกดำเนี่ยมีการพูดเป็นปริศนาในว่าเขาเนี่ยจะขับรถวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเลือกที่จะจบชีวิตลงแบบนี้นะคะ จากการสืบสวนเนี่ยยังพบว่า ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปด้วยกันนะคะโกดำเนี่ยก็ได้เจอกับคนขับรถบรรทุกที่จอดอยู่บริเวณกับที่เกิดเหตุเนาะซึ่งโกดำเนี่ยก็ได้ถามกับคนขับรถบรรทุกว่าถ้าเกิดว่ามีคนกระโดดลงน้ำในขณะที่กระแสน้ำเนี่ยมันเชี่ยวเนี่ยจะตายหรือไม่แน่นอนค่ะว่าคนขับรถบรรทุกคนนั้นนะคะก็ตอบแบบไม่ลังเลเลยค่ะว่าตายแน่นอนค่ะทุกคนกระแสน้ำที่เชี่ยวนี่บางทีมันก็ยากที่จะควบคุมนะคะทุกคนซึ่งก็มีการค้นร่างของทั้งคู่นะคะแต่ก็ไม่มีใครพบเลยค่ะจนสุดท้ายวันที่22 กุมภาพันธ์เนี่ยก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเนาะไปหาปลาห่างจากสะพานสารสินเนี่ยประมาณ3 กิโลเมตรก็ได้พบร่างของหนุ่มสาวเนี่ยลอยมาพร้อมกันพร้อมกับผ้าขาวม้าเนี่ยที่ผูกติดทั้งคู่ไว้ด้วยกันค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เห็นชัดว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยากหรือว่าไม่ได้ต้องการที่จะแยกจากกันเลยแม้แต่ตอนตายเนี่ยยังผูกติดตัวของทั้งคู่เนี่ยไว้ด้วยกันเลยอะความรักของทั้งคู่ปิดฉากลงทุกคนที่ทราบข่าวเนี่ยต่างสะเทือนใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นและเรื่องราวความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ยังถูกนำมาเล่าขานจนกลายเป็นตำนานคู่รักที่เมืองภูเก็ตอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการนำเอาเรื่องราวความรักของทั้งคู่เนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยสำหรับในปีพ.ศ. 2530 นำแสดงโดยจินตราสุขพัฒน์และรอนบรรจงสร้างส่วนในปีพ.ศ. 2566 เนี่ยนำแสดงโดยไพศาลคุณหนูและฟ้าขวัญนครนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเห็นภาพชัดมากขึ้นเนาะก็สามารถไปชมกันย้อนหลังได้เลยค่ะก่อนจะลาจากกันไปวันนี้นะคะจูก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะสะพานสารสินถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างท่าฉัตรไชยและท่านุ่นและกลายมาเป็นสะพานเชื่อมแห่งแรกระหว่างจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงา ถูกสร้างครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2499 แต่ว่าดันมีปัญหาก่อนนะคะก็เลยมาสานต่อโครงการในปีพ.ศ. 2509 ทางสะพานยาวกว่า 660 เมตรค่ะโดยเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2510 นะคะส่วนชื่อสะพานเนี่ยก็ตั้งตามนามสกุลของนายพจน์สารสินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติในสมัยนั้นนั่นเองค่ะปัจจุบันสะพานสารสินนะคะถูกปรับปรุงให้เป็นสะพานคนเดินมีโครงสร้างให้รองรับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาเดินชมวิวได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกีสผสมผสานกับรูปแบบอาคารหลังคาทรงปั้นหยาแบบภาคใต้เลยทีเดียวค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของโกดำและกิ่วนะคะตำนานความรักที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยก็ยังถูกนำมาเล่าขานแล้วก็สะท้อนสังคมให้กับพวกเราอยู่เสมอนะคะจูเชื่อว่าโกดำและกิ่วนะคะก็ไม่ได้อยากที่จะให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยจบลงแบบนี้นะคะจูก็ขอให้ความรักของทุกคนนะคะ happy ending ทุกคนเลยค่ะขอให้เจอความรักที่ดีนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีความรักที่ดีได้เสมอแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นมาขวางกั้นเราได้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พุธหน้าเวลาทุ่มตรงเช่นเคยค่ะแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง PAKARANUM และทีมงานเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ